สวัสดีครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ 4 นะครับของเดือนมิถุนายนแล้วนะครับ แล้วก็นับว่าเป็นสัปดาห์ที่ 24 นะครับของนวัตกรรมเกษตร 52 สัปดาห์ของเรา สภาพส้มโอในระยะนี้ครับอยู่ในระยะที่ผลกำลังเจริญเติบโตนะครับ พืชชาวสวนครับต้องเร่งปรับปรุงคุณภาพของผลได้แล้วนะครับทั้งขนาดและความหวาน ในช่วงนี้ควรหมั่นรดน้ำให้เปียกสัก 2-3 วัน แล้วก็เว้นการให้น้ำไปสัก 2-3 วัน แต่ว่าถ้าอากาศร้อนก็ต้องรดน้ำทุกวันเพื่อรักษาความชื้นของหน้าดิน แต่ว่าถ้ามีฝนตกก็ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนะครับ ในช่วงนี้ครับถ้าหากว่ามีการแตกใบอ่อนมากๆในสัปดาห์ที่แล้วนะครับถ้าพืชชาวสวนก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยเคมีทางดินนะครับอาทิตย์นี้ครับสัปดาห์นี้ต้องใส่ปุ๋ยเคมีทางดินสูตรเสมอครับ15 15 15 หรือ 16 16 16 เอาผสมกับ 0060 ตัวโพแทสเซียมคลอไรด์หรือว่าสูตร 14 9 20 นะครับหรือ 13 13 21 ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นครับไม่ควรใส่ปุ๋ยอินทรีย์โดยเฉพาะพวกปุ๋ยคอกที่มีธาตุไนโตรเจนสูงเนี่ยจะทำให้ผลส้มโอของเราเนี่ยกลายมีรสเปรี้ยวและก็มีคุณภาพที่ไม่ดีนะครับ